บัดนี้จะแสดงธรรมะ เพื่อเป็นอุปการะแก่การปฏิบัติกรรมฐานของท่านสาธุชนทั้งหลายสืบต่อไป ธรรมะปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้โดยนัยยะต่างๆนั้น ไม่ว่าจะมองจากจุดใดก็ตาม เมื่อบุคคลได้ลงมือประพฤติปฏิบัติ ตามสมควรแก่ฐานะของธรรมะเหล่านั้นแล้ว ก็จะดำเนินเข้าไปสู่กลุ่มของ ภาเวตปธรรม คือธรรมะที่ทรงสอนให้ประพฤติปฏิบัติ หรือปหาตปธรรม คือธรรมะที่ทรงสอนให้ละ ที่เราพูดกันโดยสรุปว่า ละบาปบำเพ็ญบุญ หรือว่าละชั่วประพฤติดี หรือไม่ทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้สมบูรณ์เป็นต้น เมื่อผลที่เกิดขึ้น จากการละชั่วและบำเพ็ญความดี บุคคลก็จะรับผลคือความสุขเพิ่มขึ้นซึ่งก็หมายความว่าความทุกข์ก็ต้องลดลงไป และยามใดที่ผลจากการละความชั่วได้สมบูรณ์ ผลจากการประพฤติปฏิบัติความดีได้สมบูรณ์ บุคคลก็รับผลคือความสุขที่สมบูรณ์ซึ่งก็หมายความว่า ความทุกข์ก็หมดไปอย่างสิ้นเชิง นี่คือสูตรที่เป็นโครงสร้างหลักในการปฏิบัติธรรมะ มันจะทรงแสดงไว้ โดยนัยยะอะไรปรากฏในรูปแบบไหนก็ตาม และในที่สุดก็จะเดินมาในแนวนี้ อย่างในคาถาที่ท่านภัทราวุธมานพ ได้กล่าวยกย่องสรรเสริญพระผู้มีพระภาคเจ้าในเชิงที่เป็นพระคุณซึ่งได้กล่าวมาตอนหนึ่งแล้วนั้น เป็นการแสดงในเชิงเหตุและในเชิงผล ซึ่งเป็นเหตุเป็นผลที่สมบูรณ์ เพราะปรากฏในองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ท่านเริ่มต้นด้วยคำว่า พวกข้าพระองค์ทั้งหลายอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไม่มีความอาลัย ดับตัณหา หมดสิ้นไปแล้ว เป็นผู้ไม่หวั่นไหว ข้ามโอฆะได้แล้ว ไม่มีความดำริ มีปัญญาดี ชนทั้งหลายผู้ เมื่อได้ฟังธรรมจากพระองค์แล้วก็จะหลีกไปจากที่นี้ แม้จะเป็นการแสดงไว้ หลายนัยยะด้วยกัน แต่ผู้ปฏิบัติธรรมก็จะมองเห็นว่า เป็นการกล่าวถึง ผลคือนิโรธสัจ และเป็นการกล่าวถึงเหตุคือการดับสมุทัยสัจ ที่มีอยู่ในพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเอง แม้จะไม่ได้กล่าวถึงมรรคสัจ และทุกขสัจเอาไว้ ก็พึงทราบโดยนัยยะว่าเมื่อเป็นเช่นนี้หมายความว่า มรรคสัจนั้นเข้าถึงความสมบูรณ์แล้ว ทุกขสัจจึงหมดสิ้นไปอย่างแท้จริงนั่นเอง สภาพของจิตใจที่เกิดขึ้นแก่ใครก็ตามซึ่งไม่มีความอาลัย ไม่หวั่นไหว เป็นผู้คงที่ ไม่มีความดำริ ด้วยอำนาจของกามเป็นต้นนั้น เป็นการแสดงเห็นว่าท่านผู้นั้นเข้าถึงผลสูงสุดในทางประพฤติปฏิบัติ และผลสูงสุดเฉพาะที่ท่านกล่าวในที่นี้ก็คือการดับตัณหากับการข้ามโอฆะ เพราะสภาพ จิตใจของท่านผู้ปฏิบัติได้เช่นนี้ จึงชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญาดี ตามนัยยะของพระพุทธคุณที่กล่าวสรรเสริญกันนั่นเองว่าสัมมาสัมพุทโธ หรือบางครั้งก็เรียกว่าพุทโธเฉยๆเป็นการเน้นให้เห็นถึงพระปัญญาคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า เฉพาะในที่นี้จะกล่าวถึงสองคำที่ท่านใช้คำว่าไม่มีความดำริกับมีปัญญาดี ซึ่งทั้งสองคำนี้ที่จริงก็เป็นปัจจัยของกันและกัน การที่บุคคลไม่มีความดำริก็เพราะว่ามีปัญญาดี เมื่อบุคคลมีปัญญาดีก็จะไม่มีความดำริ แต่ความดำริในความหมายที่ท่านกล่าวถึงนั้น ตามปกติแล้วคนเราจะต้องมีความดำริมีความตรึกนึกเป็นปกติธรรมดา ความตรึกนึกของบุคคลก็จะสังเกตได้ว่าจะออกมาในสามแนว ตามลักษณะของธรรมะทั้งสามกลุ่ม ที่ท่านแบ่งเป็นกุศลอกุศลและกลางๆ หรือที่ใช้สวดว่ากุศลธรรมากุศลธรรมาอัปยากตาธรรมานั่นเอง เพราะความดำริของคนมันก็เกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องกับ อารมณ์ที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัสของเรา เป็นงานภารกิจของจิตโดยเฉพาะ จิตนั้นจะทำหน้าที่รับอารมณ์ทางประสาทสัมผัสคือที่ผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย ที่เรียกว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เมื่อรับแล้วก็จะนำมาเก็บไว้ภายในจิตที่เราเรียกว่าสัญญาก็คือความจำอันเป็นขันธ์ประการหนึ่งในขันธ์ห้า การรู้อารมณ์ทางประสาทสัมผัสก็เป็นขันธ์หนึ่งในขันธ์ห้าได้แก่วิญญาณขันธ์ หลังจากนั้นจิตก็จะคิดถึงอารมณ์เหล่านั้น ซึ่งอาจจะใช้คำว่าสังกัปปะบ้างอาจจะใช้คำว่าจินตนาคือความคิดบ้าง อาจจะใช้ โดยความหมายอย่างอื่นบ้าง เช่นว่าวิตกวิจารซึ่งก็แปลว่าความตรึกนึกเหมือนกัน นี่ความตรึกนึกของบุคคลนั้นมีความเกี่ยวข้องอยู่กับประสาทสัมผัส คือถ้าประสาทสัมผัสเรารับเรื่องดีๆเอาไว้ เราก็จะจำเรื่องดีๆไว้ภายในใจ เวลาตรึกนึกหรือเหนียวนึกหรือดำริถึงก็จะดำริถึงในแง่ที่ดีๆเพราะคนเราจะคิดอะไรนอกประสบการณ์ตัวเองไม่ได้ แต่ทีนี้ปัจจัยนั้นจึงมีอยู่สองปัจจัยด้วยกัน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ อารมณ์ภายนอกนั้นทรงใช้คำว่าวัตถุกาม คือวัตถุที่เป็นที่ตั้งของความใคร่คือความกำหนัดยินดี ที่จริงก็เป็นที่ตั้งของโทสะ คือความขัดเคืองด้วย แต่ว่าการใช้คำว่าวัตถุกามนั้นฟังง่ายกว่า โทสะ แต่เมื่อมองในเชิงของการปฏิบัติก็จะพบว่าที่จริงมันก็ซ้อนกันอยู่ ในกรณีที่เกิดความชอบขึ้นมา ถ้าเขาได้ตามที่ชอบความชอบก็เพิ่มขึ้นไปอีก ถ้าไม่ได้ตามที่ชอบก็เกิดโทสะคือความขัดเคืองขึ้นมา หรือว่าได้มาแล้ว สิ่งเหล่านั้นเกิด ไม่เป็นไปดังที่ตัวต้องการก็เกิดโทสะขึ้น หรือว่ามีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปก็เกิดโศกะคือความโศกขึ้น ดังนั้นกิเลสบางอย่างจึงไม่จำเป็นจะต้องแสดงไว้ เพราะแสดงหรือไม่แสดงก็คือการแสดง เมื่อปฏิบัติละได้ในส่วนหนึ่ง เช่นบุคคลละในส่วนของความใคร่ได้ คือความขัดเคืองมันก็ถูกละไปด้วย เพราะความใคร่กับความขัดเคืองนั้นจะเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของบุคคลซึ่งบุคคลจะเห็นได้ว่า เช่นในกรณีของความรัก ความรักอาจจะเกิดจากความรักก็ได้ เช่นกรณีตัวอย่างเช่น เรามีความรักคนใดคนหนึ่งอยู่ แล้วคนอื่นก็มารักคนนั้นด้วยเช่นรักญาติพี่น้องคนอื่นก็เป็นเพื่อนของญาติพี่น้องเราเราก็รักคนนั้นด้วย นี่แสดงเห็นว่าความรักแกก็เกิดมาจากความรัก แต่บางอย่างความรักก็เกิดขึ้นมาจากความชังก็ได้ เช่นอะไรเช่นว่า นายกไม่ชอบนายขออยู่ พอดีนายคอมาเกิดไม่ชอบนายขอด้วย นายกก็เกิดรักนายคอเพราะรู้สึกเป็นพวกเดียวกันมีศัตรูร่วมกัน นี่แสดงเห็นว่าไอ้ตัวความรักนั้นเกิดขึ้นจากความชังไม่ใช่เกิดขึ้นจากความรัก แต่ตัวกระตุ้นจริงๆก็คือการที่นายคอมีพฤติกรรมเป็นศัตรูกับนายขอซึ่งเป็นศัตรูกับนายกนั่นเอง นั่นก็คือสภาพจิตที่ มันมีความเปลี่ยนแปลงไปตามอำนาจของกิเลส บางครั้งจึงทรงแสดงในรูปการละกิเลสเพียงตัณหา บางครั้งก็พูดเพียงอาสวะบางครั้งก็พูดเพียงโอคะอย่างที่แสดงมาแล้วโดยลำดับ แต่ในเชิงของการปฏิบัติแล้วสิ่งแม้สิ่งที่ไม่พูดถึง แต่ถ้าเป็นกลุ่มของกิเลสก็ชื่อว่าเป็นการพูดถึงด้วยเพราะว่าเวลาละนั้นก็ต้องละติดเข้าไปด้วย และความดำริสึกนึกเหล่านี้จึงมีปัญหาอยู่ที่ สำหรับสามัญชนทั่วไป ใจนั้นมีเชื้อที่จะรับ ความกำหนัดรักใคร่ยินดีอยู่ เพราะสภาพใจของบุคคลท่านบอกว่าตกอยู่ในอาลัยคือกามคุณ มีความกำหนัดความเพลิดเพลินยินดีอยู่ในอารมณ์ทั้งหลายเสมอไป เพราะวันใดที่เห็นรูปด้วยตาได้ยินเสียงด้วยหูสูดดมกลิ่นด้วยจมูกเป็นต้นแล้วเกิดกำหนดค่าของสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา ใจก็จะเก็บสิ่งนั้นไว้ในฐานะที่เป็นของมีค่า รูปสวยเสียงไพเราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสน่าจับต้องตน แล้วเมื่อเก็บไว้ในแนวนั้น ใจก็จะสึกนึกถึงด้วยอำนาจของความใคร่ที่เรียกว่ากามวิตก หรือกามสังกัปปะคือตรึกนึกด้วยอำนาจของความใคร่ แต่ข้อนี้เพิ่งสังเกตว่าในวัตถุเดียวกันในอารมณ์เดียวกันนั่นเองถ้าใจไปกำหนดเป็นเฉยๆก็จะเก็บไว้ในฐานะของความเฉยๆเวลาจะคิดถึงก็จะคิดถึงในแนวเฉยๆคือไม่ตกไปในความรักหรือความชัง ที่วัตถุเดียวกันอารมณ์เดียวกันนั่นเองถ้าเก็บไว้อีกฐานะหนึ่งเก็บไว้ในฐานะที่เป็นศัตรู เมื่อเก็บไว้ในฐานะที่เป็นศัตรู เวลาเหนียวนึกถึง ก็จะเหนียวนึกถึงในฐานะที่เป็นศัตรูตามไปด้วย เพราะลักษณะเหล่านี้จึงเป็น กระบวนการทางจิตที่มีความเกี่ยวเนื่องถึงกันอยู่เสมอ ถ้าเริ่มต้นเสียแล้วมันก็ต้องเสียแต่ถ้าเริ่มต้นดีมันก็จะดี ก็เป็นปรากฏการณ์แบบธรรมชาติธรรมดาคล้ายๆกับว่า คือน้ำมันขุ่นข้างบน พอไหลลงมาข้างล่างมันก็ขุ่นตามไปด้วย แต่ถ้าน้ำใสอยู่ข้างบนเวลาไหลลงมาข้างล่างมันก็ใสตามไป กระบวนการของธรรมะก็มีลักษณะเช่นนั้น ดังนั้นเรื่องของ สังกัปปะคือความดำริ จึงมีความเกี่ยวข้องกับการรับอารมณ์และการเก็บอารมณ์ในชีวิตประจำวันของบุคคลทั้งหลาย แต่ในเชิงของการปฏิบัติแล้ว บุคคลก็จะเห็นความจริงว่า ในส่วนของ อารมณ์ภายนอกนั้นไม่ค่อยมีความสำคัญเท่ากับพื้นจิตของบุคคล ที่มีธาตุคือธาตุธาตุอยู่ภายในใจ อย่างในกรณีนี้ก็มีกามธาตุโทสะธาตุพยาบาทธาตุเป็นต้นมีอยู่แล้วภายในใจ เมื่อแกรับอารมณ์จากภายนอก ก็เหมือนกับ แผลที่ไปกระทบ กับของแข็งเข้า มันจะเกิดความเจ็บปวดขึ้นมา จิตใจของบุคคลที่มีพื้นคือกิเลสอยู่ภายในจิตก็จะมีลักษณะดังนั้น เพราะวิธีการประพฤติปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็ทรงสอนถึงโทษของความดำริให้เห็น โดยเฉพาะคือความดำริที่เป็นมิจฉาสังกัปปะ หรือความดำริในทางที่ผิด ข้อนี้ก็จะต้องมองเห็นโลกในฐานะที่เป็นทวิภาวะคือความเป็นคู่ คือเป็นตัวแก้กัน มันจะมีอย่างนี้มาตลอดทุกจุดเช่นว่ามีกลางคืนมีกลางวันมีมืดมีสว่างมีสุขมีทุกข์ จนถึงวิชาการบางอย่างเช่นมีสายดำก็มีสายขาวมีอภิญญาดำก็มีอภิญญาขาว เพราะว่าใจของบุคคลนั้นหรือสภาวธรรมนั้นมีสัมมาทิฏฐิก็มีมิจฉาทิฏฐิอยู่ด้วย แต่ละสายจะเป็นกระบวนการของเขาเอง แต่เมื่อถึงจุดสุดท้ายสัมมาทิฏฐิจะชนะมิจฉาทิฏฐิ แต่ว่าในระยะเดินทางนั้นจะเป็นการต่อสู้กันอยู่ตลอดไป เวลาใดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแกมีกำลังก็สามารถครอบงำจิตยึดครองจิตได้ในขณะนั้นๆเพราะเรื่องความดำริ สำหรับบุคคลที่เป็น ปุถุชนอยู่ ก็เรียกว่ายังตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งจิตอยู่ ลักษณะความดำริของคน จึงคนทั่วไปจึงไม่เหมือนกับพระพุทธเจ้าที่ท่านบอกว่าไม่มีความดำริ ท่านี้เป็นเพราะอะไรเพราะพระพุทธเจ้านั้นจะไม่ดำริในแนวที่เป็นมิจฉาสังกัปปะคือดำริในทางที่ผิด แต่ในขณะเดียวกันก็ทรงดำริด้วยสัมมาสังกัปปะที่สมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้านั้นประกอบด้วยพระมหากรุณาเพราะงั้นจะดำริสิ่งทั้งหลายในแง่ของพระมหากรุณา เป็นฐานสำคัญในแต่ละวัน แม้แต่พุทธกิจต่างๆนั้นก็แสดงไว้อย่างนั้น แต่สำหรับสามัญชนแล้วเรื่องของความดำรินั้นจะต้องต่อสู้กันอยู่ร่ำไป ระหว่างความดำริด้วยอำนาจความใคร่กับความดำริที่จะออกไปจากความใคร่ ก็เป็นการต่อสู้กันมีลักษณะเหมือนกับชักกระเยาะกัน เวลาใดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดได้กำลังเข้ามา ก็จะท่วมทับจิตใจของบุคคลเหล่านั้น เช่นว่าฝ่ายที่ก่อให้เกิดเนกขัมมะแกมีกำลังขึ้นมา ใจก็จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในวัตถุกามทั้งหลายสามารถปล่อยสามารถวางสามารถละสละ ที่ออกมาในรูปของการบริจาคการเสียสละ ตจนถึงกับการหลีกเร้นออกไปประพฤติปฏิบัติธรรมะนั้นแสดงเห็นว่าสภาพจิตในขณะนั้น ความเนคขมะสังกัปปะคือความดำริที่จะออกจากกามแกมีกำลัง แกสามารถหยุดความเติบโตของ กามสังกัปปะคือความดำริด้วยอำนาจของความใคร่ได้ แต่ถ้าเรามองกันในแง่ของความจริงแล้วก็จะพบว่า การหาเป็นเช่นนั้นเสมอไปไม่ เพราะมีบางครั้งบางโอกาสที่จิตไปตกอยู่ในอำนาจของกามสังกัปปะคือความดำริโดยอำนาจของความใคร่ ความสงบที่ควรจะเกิดขึ้นภายในจิตก็เกิดขึ้นไม่ได้ นอกจากจะเกิดขึ้นไม่ได้และแกผลักดันกายวาจา ให้เปลี่ยนแปลงไปตามที่แกคิดด้วย ซึ่งสำนวนโบราณท่านพูดลักษณะหนึ่งก็เรียกว่าศรัทธาหัวเต่า คือจะมีลักษณะโผล่ๆอยู่ด้วย คือบางทีก็เข้าวัดฟังธรรมจำศีลประพฤติปฏิบัติไปได้ระยะหนึ่ง แสดงว่าฝ่ายสัมมาสังกัปปะแกมีกำลัง แต่บางทีก็หลุดหายจากวงจรของธรรมะไปตกวงจรของ กามวิสัย หมกมุ่นวุ่นวายอยู่ระยะหนึ่งซึ่งตามปกติถ้าเทียบอัตราส่วนแล้วก็จะมากกว่า เพราะว่ากามนั้นมีอัสสาทะคือความยินดี สำหรับบุคคลที่มีเชื้อความพอใจความกำหนัดรักใคร่ยินดีอยู่มาก เมื่อใจไปได้ สิ่งส่งเสริมสนับสนุนก็จะหมุนวนอยู่ในเรื่องเหล่านั้นมาก เพราะการที่จะ เดิน ตามเสด็จรอยบาทพระพุทธเจ้าไปได้ ก็ต้องอาศัยการมองสิ่งทั้งหลายในแง่ที่ชัดเจน ตามความเป็นจริงของสิ่งเหล่านั้น ที่เราใช้คำว่าวิปัสสนา คือมองเห็นตามความจริงหรือมองเห็นแจ่มแจ้งชัดเจนในแต่ละสิ่ง ที่บุคคลเข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะตามปกติแล้ว สิ่งที่ก่อให้เกิดความกำหนัดนั้น ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ตามธรรมดาของโลกพูดง่ายๆว่าเป็นกลุ่มของทุกขสัจ คือกลุ่มที่เป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นโผฏฐัพพะนั้นก็คือทุกขสัจ เพราะถ้าจะหาประโยชน์จากจุดนี้ก็ต้องมองจุดนี้ในแง่ของความเป็นทุกขสัจ เช่นมองเห็นถึงว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัยธรรมดาธรรมดา ก็มาปรุงแต่งกันขึ้นมีความสวยความงาม ก็คล้ายๆกับสิ่งต่างๆแม้แต่เครื่อง วิทยุหรือเครื่องอะไรก็ตามคือเรามองดูข้างนอกก็ดูแล้วสวยงามดี แต่พอถอดไอ้สิ่งที่หุ้มข้างนอกออกไปมันก็กลายเป็นความไม่สวยงามอะไร สิ่งทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้น เพราะอารมณ์ของกรรมฐานเป็นนันมากที่ทรงสอนเอาไว้ ตลอดถึงการที่ทรงสอนหลักซึ่งพูดอยู่เสมอว่าผู้กพิณหปัจเจเวกขณะทั้ง5ประการเนี่ย โดยเฉพาะคือ4ประการแรก ที่บุคคลมีความกำหนัดวุ่นวายเดือดร้อนกระสับกระส่ายกันอยู่กับ4ประการแรกนั้นมากที่สุด คือเดือดร้อนเพราะความแก่เพราะความเจ็บเพราะความตายเพราะความพลัดพราก แต่ถ้ามองในแง่ของความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นจนจิตใจยอมรับความเป็นจริง ไอ้ความดำริในแนวเดียวคือดำริด้วยอำนาจความใคร่ก็จะลดละลงไป ข้อนี้จะเห็นว่าการปลูกฝังพื้นฐานความเข้าใจในธรรมะระดับนี้ บางทีก็ทรงแสดงในรูปที่เป็น รูปธรรมล้วนๆเช่นว่า เมื่อเปียชนคนที่รักพลัดพรากจากไป พระเจ้าก็ทรงแสดงเห็นว่าการร้องไห้ก็ดี หรือการ เป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะการพลัดพรากของเปียชนคนที่รักทั้งหลายก็ดี ท่านเหล่านั้นไม่ได้รู้การร้องไห้ของเรา ท่านเป็นอย่างไรท่านก็เป็นอย่างนั้น เพราะการร้องไห้จึงไม่สำเร็จประโยชน์อะไรแก่ผู้ที่จากไป ทั้งเป็นการซ้ำเติมตัวเองให้เดือดร้อนมากยิ่งขึ้น ศัตรูของตนเองก็ได้รับความชื่นชมยินดี ญาติพี่น้องก็ต้องพลอยเดือดร้อนตามไป นี่ก็เป็นการให้มองถึงในแง่ของความจริงนั่นเอง ว่าในแง่ของความจริงแล้วมันก็ไม่ได้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาในทางดี นอกจากจะไปเพิ่มความเปลี่ยนแปลงในทางไม่ดีให้มากขึ้น แล้วก็ทรงสอนให้ทำในสิ่งที่บุคคลสามารถทำได้ เตรียมการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปาทานไปให้แก่ผู้ที่วายชน ในกรณีนี้เป็นเรื่องที่ทำได้ ทำแล้วเกิดผลแก่บุคคลทั้งสองหลายฝ่าย คือผู้ที่ตายไปแล้วได้รับทราบและอนุโมทนาส่วนบุญมีความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ตนเองก็บรรเทาความโศกได้คือดับทุกข์ในขณะนั้นได้แล้วก็เพิ่มความดีขึ้นโดยการบำเพ็ญกุศล ญาติพี่น้องก็ได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการ แต่ตัวที่คอยจ้องฉกฉวยโอกาสอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้ นี่ก็เป็นผลที่ อาศัยความสูญเสีย คือให้สูญเสียเท่าที่สูญเสีย แล้วเราก็เพิ่มความดีจากการสูญเสียขึ้นไป ลักษณะของความคิด ก็จะถูกควบคุมไว้ด้วยเหตุผลในระดับหนึ่ง แทนที่จะปล่อยให้ความโศกเข้าท่วมทับใจและลูกศรคือความโศกเสียดแทงใจก็ผ่อนคลายเบาบางลงไป แต่อย่างนั้นเป็นวิธีสอนที่จะให้คนได้ตระหนักถึงความจริงของชีวิต ในแง่มุมต่างๆเพื่อจะลดความดำริด้วยอำนาจความใคร่ จนไขว่คว้าปรารถนาแสวงหาดิ้นรนกระเสือกกระสน จนถึงกระทำทุจริตฉ้อโกง เบียดเบียนประทุษร้ายบุคคลอื่นเพื่อได้มาในซึ่งวัตถุกามนั่นเองในสิ่งตามที่ตัวต้องการ ซึ่งการกระทำในลักษณะนี้ บุคคลก็จะมองเห็นความจริงว่า เป็นการเพิ่มบาปให้แก่ตัวเอง และเป็นการรบกวน ธรรมชาติเกินความจำเป็น ทั้งสร้างความเดือดร้อนยื้อแย่ง ความทุกข์ทรมานให้เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่น เป็นการเพิ่มความทุกข์ทรมานให้แก่ตนเองในโอกาสต่อไปและแม้ในปัจจุบัน แต่เราถึงการที่ ทรงสอนในแนวที่ลึกซึ้งขึ้นไปกว่านั้น เช่นได้มองเห็นว่า คนเราเกิดมาแล้ว มันก็มาอย่างที่เรามาและเราก็ไปอย่างที่เราไป คือเรามาเท่าไหร่เราก็ไปเท่าที่เราไป เพราะงั้นอะไรที่เป็นรูปวัตถุ ก็จะแสวงหาในทางที่ชอบธรรมซึ่งก็หมายความหมายตัวสังกัปปะคือความดำริมันจะมีกามสังกัปปะอยู่ก็ตามแต่ถูกคุมไว้ด้วยธรรมะ และก่อให้เกิดการดำรงชีพในแนวของสัมมาชีพยังมีการแสวงหายังมีการได้มายังมีการครอบครอง จะมีการกำหนดหมายว่าสิ่งนั้นสวยสิ่งนั้นงามสิ่งนั้นมีค่า แต่ว่าการแสวงหานั้นถูกคุมเอาไว้ ด้วยจิตสำนึกที่เป็นบาปเห็นบาป เห็นบุญต่างๆแล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ใช้สิ่งเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์ เกื้อกูลแก่ตนเองและแก่บุคคลอื่น นี่ก็เป็นการปฏิบัติขั้นของศีลธรรมจรรยา แล้วก็เดินเรื่อยมาจนถึงการปฏิบัติในแนวของสมถกรรมฐาน เช่นทรงสอนให้ บุคคลพิจารณาร่างกายให้เห็นว่า เป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกโดยประการต่างๆเป็นต้น เพราะความกำหนัดของก็มักจะกำหนัดในกาย ความดำริด้วยอำนาจของความใคร่ก็จะดำริด้วยอำนาจความใคร่ ในร่างกายตนเองและก็กายบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจกายตนเองได้มันก็เข้าใจกายคนอื่นได้ ก็นี้เรียกว่าเรียนรู้ในด้านของทุกขสัจ แต่มาลดที่สมุทัยสัจ ในเชิงการปฏิบัติก็คือ ปฏิบัติตามมรรคสัจ ผลคือความสงบที่เกิดขึ้นในชั้นนั้นๆก็กลายเป็นนิโรธสัจในชั้นนั้นๆหรือบางครั้งบางคราวก็ไม่มองในจุดนั้น คือจะมองในจุดของโทษแห่งความดำริที่บังเกิดขึ้น คือดูสภาพจิตที่ประกอบด้วยกามวิตก บุคคลก็จะเห็นว่าจิตที่ประกอบด้วยกามวิตกนั้น จะมีลักษณะเหมือนน้ำที่เจือสี มีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย อยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้อยากได้อย่างโน้น คล้ายๆกับน้ำที่ปนเปรอะไปด้วยสีต่างๆคือแยกไม่ออกว่าจะเอาอะไรกันแน่ และในที่สุดตัวเองก็หาคำตอบอะไรไม่ได้ว่าจะเอายังไงกัน และลักษณะสายไปของจิตด้วยอำนาจกามสังกัปปะก็เป็นเช่นนั้น ก็จึงกำหนดลงไปแน่นอนไม่ได้ว่าจะเอาอย่างไง อย่างนั้นก็อยากได้อย่างนี้ก็อยากได้อย่างนั้นก็อยากได้แล้วก็อยากได้เรื่อยไป แม้จะพยายามถามใจตัวเองว่าอยากได้ไปทำอะไรก็ไม่คิดถาม เดี๋ยวได้ไปแล้วจะใช้ประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านั้นหรือตนจะได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านั้นก็ไม่เคยคิดถามตัวเอง นี่ก็คือลักษณะของ ใจที่มันถูกกิเลสเหล่านี้เข้าปรุงแต่ง เหมือนกับน้ำหยดเหมือนเอาสีหยดลงไปในน้ำก็ดูเปรอะเปื้อนไปหมดเลย ใจที่ถูกปรุงแต่งด้วยอำนาจกามวิตกก็เป็นเช่นนั้นเพราะงั้นก็ทรงสอนให้มองเห็นโทษ มองเห็นโทษของกามสังกัปปะคือความดำริด้วยอำนาจความใคร่ในกามทั้งหลาย แล้วพยายามสำรวมระวังบ้าง พยายามลดบ้าง พยายามผ่อนคลายบ้าง พยายามละบ้าง พยายามหลีกหนีออกไปเสียบ้างเป็นต้น ตามสมควรแก่กรณีของอารมณ์เหล่านั้น อะไรที่พอลดละได้ก็ลดละไปบ้าง หรือมันมีอยู่แล้วก็จะแบ่งให้มันเบาลงไป เพื่อเป็นการเกื้อกูลแก่บุคคลอื่น ก็แบ่งปันลงไป ทั้งคำสอนในแนวต่างๆที่ปรากฏกันอยู่เช่นทานนามัย คำสอนในแนวทานนั้นจะเห็นได้ว่า เป็นการถ่ายถอนกำหนัดคือความกำหนัดที่มีอยู่ในวัตถุเหล่านั้น ประธานก็บุคคลยังมีความกำหนัดยังเป็นของเราของเราอยู่ไม่สามารถที่จะสละได้ ถ้าทำยังไงจึงจะพัฒนาใจมันเกิดความคิดเสียสละขึ้นมา ที่พระเจ้าทรงสอนความคิดในสามช่วงความคิดที่เรียกว่าเจตนาสามประการ คือในก่อนที่จะให้ก็มองเห็นคุณของการให้มองเห็นโทษของการไม่ให้ ชัดเจนแล้วก็เกิดศรัทธาขึ้นมาทำความผ่องใสเกิดขึ้นภายในใจ แล้วน้อมไปเพื่อความเสียสละ แต่บุคคลไม่ควรลืมว่าความดำริเหล่านี้เป็นกุศล พอเกิดเป็นกุศลมันจะมีตัวเบียนคืออกุศลขึ้นมาแซง จะมีลักษณะกระซิบใจอยากให้เลยของเรามีน้อยประเดี๋ยวจะลำบากวันหลัง แล้วจะกระซิบใจในแนวที่เป็นมิตรเกื้อกูลอยู่เสมอ เพราะนั้นเป็นอาการของมารที่เป็นผู้กระซิบใจแกจะมาในรูปมิตรเพราะฉะนั้น พระเจ้าก็บอกว่าต้องดูที่มุญจนะเจตนาด้วย คือในขณะที่ให้นั้นใจยังผ่องใสอยู่หรือไม่ หรือว่าชักเสียดายแล้ว หรือว่าชักรู้สึกไม่สบายใจแล้วหรือไม่อยากให้ไปแล้ว ก็ดูจิตให้เห็นในขณะนั้นๆ และอีกช่วงหนึ่งก็คือหลังจากให้ไป ที่เรียกว่าอปราประเจตนาคือหลังจากให้ไปนั้น มีความผ่องใสมีความปราโมทย์มีความปีติบังเกิดขึ้นจากการให้นั้นหรือไม่ ถ้ารักษาจิตได้สามช่วง ก็แสดงว่าความดำริในที่นั้นแทนที่จะตกไปในกระแสของอกุศลเป็นกามสังกัปปะคือความดำริด้วยหน้าความใคร่ก็ว่าตกไปใน สายของกุศลแล้ว คือสายที่เราเรียกว่าเนคขมสังกัปปะ คือดำริในการที่จะถ่ายถอนในการจะทำจิตของตนให้ออกไปจากอำนาจของกิเลสกามทั้งหลาย เพราะแนวธรรมะปฏิบัติทั้งหมดที่ทรงแสดงไม่ว่าจะโดยนัยยะไหนก็ตามในชั้นใดก็ตาม มันจะเป็นปัจจัยอิงอาศัยซึ่งกันและกันตลอดระยะเวลา ทำนองเดียวกับหนังสือทั้งหาที่ได้เรียนศึกษามาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นเด็กอนุบาลก็เรียนเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบัน และหนังสือเหล่านั้นก็เกื้อกูลต่อการอ่านต่อการคิดค้นต่อการขีดเขียนของบุคคลมาตลอด เวลาเขียนนั้นบางทีก็ใช้ความรู้สมัยอนุบาลเขียนบางทีก็ใช้สมัยประถมเขียนบางทีก็ใช้สมัยมัธยมเป็นต้นมาเขียน เพราะธรรมะปฏิบัติก็เป็นเช่นนั้น จะมีการสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน การปฏิบัติในส่วนที่จะผ่อนคลายความกำหนัดความยึดติด จึงสามารถทำได้ทั้ง3วิธี คือวิธีกำหนดรู้ความจริงในตัวอารมณ์ มองเห็นโทษของ ความกำหนัดในอารมณ์ทั้งหลาย ได้มองเห็นคุณของการประพฤติปฏิบัติธรรมะ แต่เมื่อลงมือแตะในจุดใดจุดหนึ่งแล้วผล ก็จะดำเนินไปตามขั้นตอนของอริยสัจทั้ง4ประการดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ต่อแต่นี้ไปก็ขอให้ตั้งใจทำความสงบสุขต่อไป